สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้พาเก็บเมล็ดพันธุ์ผักปลัง อันนี้ ของพี่หนุ่ย <laughs> เห็นไหมเลื้อยมาจากบ้านพี่หนุ่ย เก็บแล้ว นี่ของพี่หนุ่ย พี่หนุ่ยให้เก็บได้ <laughs> ผักปลังสรรพคุณเขาดีนะ นี่กินแล้วก็ระบายท้องดี ทางเหนือเขาก็จะเอาไปอ่อมนะอ่อมใส่อะไรนะ อ่อมใส่แหนมเนี่ย ดอกเดอไปแกงส้มอร่อยอร่อยนะ สรรพคุณมีตั้ง40กว่าข้อไปหาอ่านนะเฮ้ย เว็บเม็ดไทย เก็บอย่างเงี้ยเมล็ดเงี้ยเขาตัดปักชำติดง่ายด้วยนะ เนี่ย มีอะไรก็อัดครับท่าน นะ เนี่ยเม็ด เอาไปหว่านไปหมักไปหมก จริงๆอ่ะร่วงหล่นตรงไหนโอ้โหถ้ายิ่งหน้าฝนนะ ยิ่งหน้าฝนนะโอ้โหติดดีดี เนี่ยอย่างเงี้ยเอาไปหว่าน ลง ดิน แล้วก็งอกดี แกงส้มอร่อยอร่อย กิ่งก็เอาไปทิ่ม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 ก็ติดแล้วเนี่ยกิ่งพวกเนี้ย กิ่งเขาตัดทิ่มทิ่มก็ติด ไม่ต้องตัดใต้ข้อยังได้เลย คือรากออกตามออกหมดเลย จิ้มไปลงดินก็ติดแล้ว ปลูกง่าย ใครที่ยังไม่เคยเอาไปแกงส้มก็ลองดู อร่อยมาก เนี่ยดอกนี่ก็เนี่ยอ่อนๆนี่ก็แกงส้มได้นี่อย่างเงี้ย เนี่ย เอาไปแกงส้มเอาไปอ่อม อู้ยอย่างแซ่บ เก็บ มีอะไรก็อัดเข้าไปพวกเราถ่ายไปนะ ลงคลิปไปพวกเราเป็นช่องเจาะกลุ่มไงเข้าใจป่ะ ช่องเจาะกลุ่มที่ทำให้คนที่รักการปลูกมาดูแค่นั้นเอง มือใหม่หัดปลูกอะไรเงี้ย นะ เราก็ ทำไปเรื่อยๆ บางช่องเขาแบบไม่ได้ตั้งใจที่จะอะไรวะไม่ได้ตั้งใจที่จะเปิดสร้างรายได้ อัดไปทุกวันเนี่ยของเขาบันทึกเนี่ยบันทึกนู่นนี่นี่ไปทุกวันเลย ลงคลิปไปรัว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 มีคนมากดติดตามเต็มไปหมด บอกแล้วช่องเจาะกลุ่มมันดีตรงนี้แหละ ไม่เหนื่อยด้วย ไม่ต้องไปแลกซับกับใคร ก็มีอยู่ช่องหนึ่งที่เขาบอกว่าประกาศเลยว่าไม่แลกซับ ช่องเกษตร ประกาศเลยว่าไม่แลกซับ สุดท้ายแล้วผ่านกฎมีคนมาติดตามเต็มไปหมดเลย ได้ซับคุณภาพไปอีก เขาก็ถ่ายเนี่ยถ่ายพวกเนี้ย เนี่ยถ่ายพืชผักสวนครัวของตัวเอง ถ่ายวิธีทำอะไรของเขาอะไม่ได้สนใจใยดีอะไรใครๆใดๆทั้งสิ้น มันเป็นธรรมชาติจริงๆเนี่ย ก็มีคนมาติดตามเขา ยอดซับก็ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นน่ะเป็นยอดซับของคนที่รักการปลูกจริงๆที่มาติดตามนะ นี่แหละ ทำคลิปแบบนี้แหละ สุดท้ายแล้วผ่านกดมีรายได้ รับเงินเดือนหนึ่ง คนติดตามก็เป็นแสนแล้ว คือสังเกต คือไม่ค่อยมีคอมเมนต์มีแต่คนดู เห็นป่ะ นานๆจะมีคนเข้ามาถามเขาอะไรเงี้ย เขาก็ปลูกแบบบ้านๆ ปลูกแบบบ้านๆไม่ได้มีสูตรตายตัวอะไรเลยเหมือนเราเป๊ะเลย ปลูกแบบสบายๆนี่เดี๋ยวเราก็จะถ่าย เอาขึ้นปกคลิปก่อน นี่ เดี๋ยวมีอยู่หน่อยก็ถ่าย คลิปปกคลิปหน่อยสิ ติ้ง เก็บผักปลัง โอเค อย่าลืมนะจ๊ะทุกคน อัดคลิปไปเรื่อยๆฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะ ทุกช่องให้ความรู้นะ ไปละแค่นี้นะ